สบายดีพี่น้องเบิดสุทุกคนเบิดสองสุบอนนะจ๊ะเนาะ อันแพรวาว่าสิอันส่งหมกทุเรียนให้น้องจ้ะพี่น้องจ้ะสิส่งให้น้องตูน มาเบิ่งตอนเช้าบอกกับน้องตูนเมื่อคืนนี่ว่าบ่ทันสุกผู้ที่ตื่นเช้ามาผู้ที่สุกเบิดจ้ะพี่น้องจ้ะเลยบ่ได้ฝากให้น้องซ้ำพี่น้องจ้ะ จ้ะมากินหมกทุเรียนนำแพรวาเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีพี่น้องเบิดสุทุกคนเบิดสองสุบอนทั้งไทยและต่างประเทศนะคะ ไอ้สาม คุ้มไข่ดีพี่น้องจ๋า3ลูกจ้ะนี่3ลูกและผู้ใดถาดใหญ่หนึ่งจ้ะบ่แม่นถาดน้อยเลยจ้ะถาดใหญ่ๆเลยจ้ะนี่ ถาดใหญ่ๆเลยจ้ะ สะออนอีดีพี่น้องเอ้ยสะออนคักสะออนปีนี้บักทุเรียนกินคักกินแน่จ้ะพี่น้องจ๋า9ลูก แพะมันกับเพิ่นมาขายให้อยู่เฮือนเลยเด้พี่น้องเพิ่นมาขายให้อยู่เฮือนเลยจ้ะ แต่หาลูกนั่นมันตกอยู่900จ้ะ แพรวาซื้อ ลูกก็บ่ใหญ่แต่ว่าพอกินเนี่ยนี่ อันนี้นะของลูกนี่จ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้ นี่ของลูกหนึงเนี่ย อันนี้ของลูกหนึงจ้ะ1ลูก2ลูกแต่ลูกนี่นะคุ้มอีดีจ้ะลูกนี่ นี่ อันนี้ลูกโลกว่าจ้ะ โล9ขีดอันนี้นะ โล9ขีดโล130บาทจ้ะโล9ขีดอันนี้ โล9ขีด เม็ดเซ็ตนั่นหาลูกนะ960บาทจ้ะ หาลูกนะแพรวากินไปแล้วเมื่อวันก่อนเนี่ย2ลูกจ้ะ อันนี้3ลูกแล้วจ้ะอันนี้ลูกหนึ่งจ้ะน้อง1ลูก อันนี้โล เป็น โล9ขีด อันนี้โล3อันนี้ก็โล3จ้ะ นี่เบิ่งเอาอันนี้โล9ขีดจ้ะอันนี้โล3พี่น้องจ้ะ อันนี้ก็โล3จ้ะได้หลายได้พี่น้องจ้ะได้หลายคักอีดีจ้ะ ได้หลายโพดโพอีดีจ้ะนี่ จ้ะนี่แหละ พี่นี่กินคักอีดีจ้ะพี่น้องจ้าบักทุเรียน ภาษาลาวเอิ้น บักทุเรียนเนาะจ้ะเนาะภาษาไทยเอิ้นทุเรียนเนาะจ้ะเนาะ อันนี้แพรวาสิบอกให้ฟังเลยพจนานุกรมของประเทศลาวก็คือหมักถั่วเรียนเนาะจ้ะเด้อ ประเทศไทยคือทุเรียนจ้ะนี่ อันทุเรียนนี่ ดีจังไดเสียจังไดดีก็คือแซ่บจ้ะ เสียคือหยังคือน้ำตาลหลายเนาะจ้ะเนาะน้ำตาลหลายจ้ะอันนี้คือย่อยยากเพราะน้ำตาลหลายจ้ะ ผลประโยชน์ข้อดีและข้อเสียเนาะจ้ะเนาะข้อดีก็คือแซ่บจ้ะ ข้อเสียก็คือน้ำตาล ทุเรียนน่ะเป็นน้ำตาลหลายที่สุดแล้วจ้ะเนาะทุเรียนจ้ะ น้ำตาลหลายที่สุดก็โมเลยจ้ะในมวลผลไม้จ้ะน้ำตาล หลายอีดีจ้ะ ในพวกผลไม้ทุกอย่างนะจ๊ะเนาะ น้ำตาลบ่มีแป้งบ่มีคือหยังเนาะจ้ะเนาะน้ำตาลมีแป้งบ่มีก็คือ ลดความอ้วนนะถ้าสมมุติสิกินลดความอ้วนกินหยังเนาะจ้ะเนาะกินไอ้ แก้วมังกรจ้ะแล้วก็บักซีดาบักซีดาหรือว่า ฝรั่งเนาะจ้ะเนาะภาษาลาวเอิ้นบักซีดาจ้ะภาษาไทยเอิ้นฝรั่งเนาะจ้ะเนาะผลไม้ที่ว่าถ้ากินลดความอ้วนนี่มีแก้วมังกรกับฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็แอปเปิลเนาะจ้ะเนาะ ที่แบบว่าน้ำตาลน้อยที่สุดจ้ะ ถ้าลดความอ้วนเลยก็คือกินแก้วมังกรนะจ๊ะเนาะแต่แพรวาแก้วมังกรแพรวาบ่ค่อยมักจ้ะพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อถ้ามีสาระก็กดติดตามให้แพรวานะจ้า ถ้ามีสาระก็เลื่อนผ่านเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้องจ้าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะ เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปมาสาระพากินแพรวาของเนาะพี่น้องแถววงคลิปแพรวาขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจ้ะจะเจ็บไปไข้ของใส่ได้หลายจ้ะพี่น้องจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า อัน แกะ ขนาดหน้าเลยเด้เนี่ย เลือดแย้มจ้ะพี่น้องจ้า บ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ